โอ้โหปลาคอตัวนี้ปลาเด้อตัวใหญ่อย่างดีพี่น้อง เขาจะขุดให้มันเป็นถ้ำเข้าไปพี่น้อง สบายดีพี่น้องยามแรงๆเนาะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ ทงนาปังเขาคือเก่าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรากำลังย่างสิไปอัน ใส่จั่นนะ เราเห็นอัน ลูกปลาในนี่แหล้วมันมีปลาเลี้ยงคอเลี้ยงลูกนี่ สิไปใส่เอาเพิ่นจะสิได้หรือบ่ได้ บ่ทองงุมหอยมื้อนั้นแหละบ่ลูกหอยหลายๆนะ โอ้เลิกเด้ มันเป็นหนองกลางนา น้ำไหลเข้ามาเสาะในนี่พี่น้อง มันจึงเลิก เอาสิขุดให้มันเป็นถ้ำเข้าไปพี่น้อง เพื่อเฮ็ด ให้ปลามันเข้าไปซนเด้ จันอันนี้เขาเฮ็ดได้ได้แตะด้นแล้วเพราะว่าเขา เขามาใส่ตะด้นใส่อยู่หนอง ถือกบต้นถือกบใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็เอามาหน้านี่อยู่มาหน้านี่ มันกระทุนแต่เชื่อแต่ ตกออกจากธงเฮาพี่น้องเลย เอาเลยเอาใส่ นั่นซะ นี่เขาจะเอามาใส่ไม้มาใส่นี่นี่ เลยคล้องคอซะ เพื่อให้ปลามันชนเด้ ให้ปลามันอยากมาชน ลองจันเขาก่อนจันจันมันจะผืดแบบมันถึงน้ำไม่อันนี้จะมันเป็นยัง อืม มันมีอยู่สองหลังนะพี่น้อง ใส่อีกหลังหนึ่ง ใส่อีกหลังหนึ่งถือว่าเบิดเนาะ นี่หน้าตาเป็นประมาณนี้ จันไม้แป้นเนาะ เอามาใส่ไม้นี่เพื่อให้มันปลามันเข้าชน ปลามันจะเข้าไป ไปล้างใหม่พี่น้อง นี่ จันอันนี้จะเป็นจันข้าวสารเอา ตัวลุงข้าวสารนะ จันแบบโบราณเลยตัวนี้สารเอาตัวนี้ ขุดเข้าไปคือเก่าเลย เฮาสิเอาผดไม้ตัวเฮาตัดมานี่ปกไว้เนาะ เพราะว่าปลาตัวที่มันรักเลยถ้าว่ามันมีแต่จันนี่มันบ่มีหยังปกมาหยังบังนี่มันจะบ่อยากเข้า เราเลยต้องปกไว้ อืมแปลงทางมันหน่อยหนึ่ง ตอกไว้เผื่อถึกปลาใหญ่แหละมันสิ ดิ้นมันสิล้มจันเฮาสิล้มเนาะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เอาผลไม้มาบังไว้อันนี้เขาก็เวลาปลาถือมันจึงบ่ดิ้นปานใดเอาผลไม้มาปกปกเพื่อบ่อยากให้มันมีแสงสว่างเข้ามาเวลาเขามาสวย ส่วนอันนี้เขาก็ ดันจันไว้เวลาปลาถือ หรือยันปลาใหญ่ถือหรือยันมันดิ้นหรือยันจันล้มเขา สองขางเลย นะ ไปพอกันมืออื่นพี่น้องมันสิมานบ่สองหลังนี่ แหละ ถือบุเด้พี่น้อง ว้าว ถือพี่น้องถือ นี่ไงปลาดุกพี่น้องปลาดุก อุ้ย ไปก่อน เด้พี่น้อง ได้ดุกหนึ่งพี่น้องได้ดุกหนึ่ง ไข่เลยพี่น้อง ว้าว งามซะด้วย ทางเอียงก่อนพี่น้อง มายามของเช้านี่อันตัวทำอิฐน่ะ ที่แม่นเขายามของเราพี่น้องเลย เขาดึงจันเขาขึ้น เขาเลยบริถ่ายให้เบิ่งตอนเขาดึง ประมาณน้องสิบโมงเนี่ยถืออีกแล้ว ปลาดุกเลย จันโบราณเขา ดินเดี่ยวๆเลยยังอีกรังหนึ่ง โอ้เขียวๆพี่น้องเอ้ยตัวนี้ นี่ นี่ได้นี่ ติดตับเลยนี่ นี่ดู เออ มา หลังที่สอง บ่ถือพี่น้องเอ้ยหลังที่สองเพราะเขาเลี้ยงลูกบ่เขาเด้อ บ่ได้ผลตัวนี้ เฮามาคีนแขนใส่เพราะว่าอันจันเฮามัน เบาเนาะผ้าจันนี่ตัวมันลายจันมัน บ่ถืออ่ะไปพอกันคลิปหน้าพี่น้อง มายามรอบสองพี่น้องถืออีกแล้วนี่ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหวังสิบสองโมงพี่น้อง โอ้ ถือดีพี่น้องนี่ เพราะว่า น้ำมันบกมาหามันหาบ่อนชนพี่น้องนี่หาไข่นี่ปลานี่ โอ้โอ้ปลาคอตัวนี้ โอ้ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ ว้าวว้าว โอ้ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ โอ้นี่นี่ โอ้ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ว้าย ปลาตะผู้ หูปลาโดปลาคอตัวนี้เอาทองพุยมาใส่เลยพี่น้อง อืมปลาใหญ่ยันไปเลยพี่น้องเลย อ่าเด้อ คันนี้มันเฮาบ่มาเอานี่จันจากเพพุ่นเลยนี่เฮาว่าได้ คุณนะ ปลาเด้อตัวใหญ่อย่างดีพี่น้อง ใส่เลยใส่เลย เออ ว้าว หุ่นดิ้นดองๆเลย ว้าวดีใจว่ะพี่น้องเอ้ย